ขี้โกง
อันนี้มีสีส้ม
มันขี้โกง
สวัสดีครับสผม
มันไม่บอดมันไม่โบด มันไม่โบดมันไม่โบด
ยัง
มันไม่โดดครับบอส
เออดีแล้วทำดี
โอ้คุณนึกว่าตัวทีมก็โดดเลย
โดดกระโดดทุกอีพี่ทำมาส้มก็เห็น วันนี้เรามีเกมง่ายๆมาฝึกทักษะสมองของเพื่อนๆกันนะครับผมเพื่อนๆผมมันโง่มาเยอะพอแล้วนะครับผม
เอาเราดินสอพองมาทำอะไร
มีสองห้องไงหินเส้นอ่างน้ำป่า
ว่าเป็น
ตอนไปซื้อมันมาดินสอพองมาแม่นติ
ผู้ผู้ใดว่าดีกว่าห้อง
ผมมา
กูนี่แหละ
แล้วก็ต้องมาดับใส่เพื่อจะให้มันมีประโยชน์
เออ ใช่
วันนี้เราจะมาแยกสีในถุงนี้นะครับผมสีก้อนหินในถุงนี้เอามันก็เฮียทุกอันเนี่ย
เอาตัวคือออกมาส่วนเถอะ
เออนี่นะฮะ ผิดในคลิป <laughs> เรามาจับเวลาสี่สิบวิ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบ
สี่สิบห้า
ห้าสิบก็ได้ไป
สี่สิบห้า
หานาทีไป
ไปแข่งกับคอมึงเลย ถ้าใครแพ้นะครับเราสิมาแบบจับคู่กันแข่งกันปุ๊บคนชนะของคู่นั่นเขามาประชันกันแล้วก็ว่าเป็นแชมป์เป็นแชมป์ใครเป็นแชมป์นะครับผมโดนแป้งผสมสี
จ้ะ จ้ะ
เป็นยังไงล่ะ
เอา
อยากเป็นให้อย่างไรที่อยากเป็น
คนชนะไหม
โอ้โฆษณามันถือลำโทษไปที่อยากชนะ
เออ
เอาเยอะเอาเยอะ
จะแข่งให้มันชนะเพื่ออย่างไร
เอาเยอะเอาเยอะ คนที่แพ้นะครับผมจะโดนแป้งผสมสีน้ำเงินนะครับลุยแล้วแต่คนชนะจะทำก็คือคนชนะมีสิทธิ์ครอบครองอันนี้คนเดียว
ก็จะมีแสดงว่าจะมีอยู่สองรอบรอบธรรมดากับรอบชิง
แมน
รอบชิงจะปิดตาเล่น
แมนรอบคัดเลือกกับรอบชิงครับรอบชิงจะปิดตาเล่นนะครับผม กติกามีประมาณนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันจะสนุกไหมครับ
เพราะมันอะแดปต์อยู่
เออมันอาจจะขึ้นมาใส่ของให้มันมีประโยชน์นะครับผม โอมจับคู่ไหม
อ๋อได้ได้
คู่เอาเลยมา
ไหวพี่ขี่มันเหลือ
มา บอบอเดือกบอเดือกจับคู่
อ๋อขอโทษดูมาไปชุบ
เอาเดี๋ยวตบมันคนละอันเลยแม่
ดูมาไปชุบ
เออมามาเลย
แตกต่างแตกต่าง
พ่อหินเนี่ยตุ้ย
ไอ้ตุ้ย
เอาบางทีพ่อตบมาพ่อตบ
อ่าบอตกบอตก
อ่าโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่บอกไงเมื่อกี้
เอากับมึงแบบเขาพาไปไทยมันต้องไปมึง
เออ
ใส่หมวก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 
ใส่หมวกใส่หมวกเออ ใส่หมวกแม่งมันก็มู
ใส่หมวก
เอาเสือ
ไอ้เหี้ย
โอ้ทำอีกห้าหรอคนไทยทางบ้านนะห้าม
เออ
ห้าเลยห้าแตกเลย
ครับ เงอ หนึ่งสองปั๊บ
อ่าคุณตามคุณทิว
โจทย์ตุ้ยโอ้เราแกง
มันอาจจะเร็วอยู่อ่ะ
มาผู้ใดจะเริ่มก่อนที่จะเริ่มจับเวลาเด้อก็ทำไปดีวะแยกให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อจะเอาคนชนะไปชิงแชมป์โลกนะครับผมณเวลาต่อจากนี้ทีมงานทั้งสองฝ่ายนะครับผมพร้อมที่จะแข่งขันกันในเร็ววันนี้ทุกคนครับโปรดติดตามในช่องวันนะครับผม
พ่อออกโทษทานน้ำเตี๋ย
ออกออกออกสองฟิตหนึ่งสอง
จับเวลาครับไปอาจารย์โต้ผมเชื่ออาจารย์
เริ่ม
อ้าวอาจารย์ตุ้ยอาจารย์ตุ้ยเฮ็ดเป็นสีไปเลยแต่ว่าอาจารย์โต้ตอนนี้อาจารย์โต้นี่อาจารย์โต้นี่เอาสีเดียวไปก่อนอาจารย์ตุ้ยเฮ็ดค่าหลายๆสีเลย
เออ เรามีมันปนกันเนี่ยก็เนี่ย
อ่าตอนนี้อาจารย์โต้มีสีเขียวกับสีแดงครับอ่าพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยมีอยู่ห้าสีสีขาวสีส้มสีเขียวสีม่วงสีชมพูสีฟ้าเอาเพิ่มมาอีกสีหนึ่ง
โอ้สามารถที่กูไปยืดเสียงกันเหมือนอ่ะ
เพิ่มอีกสีหนึ่งเพิ่มอีกสีหนึ่งเป็นสีแดง อาจารย์โตได้สามสีเพิ่มสีเหลืองมาแต่มาเร็วดูดิเฮ้ยสูสีว่ะ
สีเดียวกันปะวะ
มีเอ้ยมีความสูสีมีความสูสี
สีแดงวะ
อ่าตอนนี้ทั้งสองคนนี่ใส่คนละสูตร
ตอนนี้เราวะ เออ
อาจารย์โตเดี๋ยวแม่นย่ำเรื่องสีหนึ่งก่อนอาจารย์ตุ้ยเอาข้ามไปเลย
หมดเวลา
หมดเวลาหยุดหยุดทุกคนยกมือขัดสี
ฟ้าวฟ้าวเลยมันออกมาปนกัน
อันนี้ฟาวนะครับมาตัดออกดูดู
ฟ้าว
อันนี้มีสีแดงเข้ามา
ขี้โกง
อันนี้มีสีส้ม
มันขี้โกง
อันนี้มีสีส้มเข้ามา
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปกันเบ้าเบ้าเบ้า
เอา อันนี้สองกล่องอันนี้สองกล่อง
ของของว่าสู้กับขี้โกงเกินไอ้เหี้ยกูได้ไปหมดปนกันแน่อะ
เอาแป้งมาใส่กูเลยกูจะย่างออกจากคลิปไปโกง
อันนี้มีสีส้ม
มันขี้โกง
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ให้กรรมการนับว่าผู้ใดได้หลายก็กัน
ผมนับของพี่โต้ครับ
เออ
แต่ว่าพี่โต้อาจจะชนะกันได้ตุ้ยมี
โอ้อาจพนาว่าเอาของกูไปกองไง
หนึ่งสอง
หกสี่เย้
อ่าพี่โต้ได้ห้าสิบถ้วนครับผม
เย้ คือได้หกสิบสี่ครับ
ว้าย
เป็นเกมแรกก็แพ้เลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนกติกา
เปลี่ยนอีกแล้วมึงมาเปลี่ยนอย่างตอนมึงเล่นแล้วกูถามเนี่ย
เอาคนแพ้ว่าชิงกันอีก
อ่าได้ได้
เออเอา
เปลี่ยนอีกแล้วมึงมาเปลี่ยนอย่างตอนมึงเล่นแล้วกูถามเนี่ย
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
ว่าชิงกันอีก
อ่าได้ได้
เออเอา
อ่าได้ได้อ่าได้ได้
เออ เออเอา เอา เอาคนแพ้มาชิงกัน
ถือว่าให้คิดเขาอีกโอเค
เออให้ชิงอีกคนแพ้ไม่ชิงกันละกะถามผู้ใดชนะก็ถือทำโทษนิดเดียว
โอเค
ถือทำโทษนิดเดียวนะอันนี้ซอยตัวเรียกคุณสงหารมัน
โอเค
โอ้ไม่ยังไม่ยังใครสงสารว่าผมกูกลับขึ้นหนองหัน
ครับสี
พ่อพ่อเลยมันออกมาปนกัน
อันนี้ฟาวนะครับ
สี่สิบวินาทีนะครับผมหนึ่งสองเริ่มไปแล้วครับผมไปแล้วที่ออกสีเขียวคือกูเลยวะเปิดละเล่าเล่ากระจุยกระจายออกระวังนะกูป๊อปเป้านะล่ามนะมาแล้วมาแล้วล่ามเอาสีแดงก่อนนะครับผมที่กระจายคือกูนะครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วล่ามเอาสีแดงอย่างเดียวได้อะคิวอะกระจุยกระจายอะมาที่ละคิวอะมาที่ละยี่สิบสองวิแล้วนะยี่สิบสองวิแล้วนะ ยี่สิบสองวิแล้วนะ
คือรถมาเหี้ย
ยี่สิบสองวิแล้วสิบสี่มาไปเลย สิบเอ็ดวิแล้วครับผมอย่าบ่นกันนะอย่าบ่นกันนะอย่าบ่นกันนะเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
ออกทันอยู่ออกทันอยู่
สองหนึ่งศูนย์
เอาเอาเดี๋ยวขึ้นขึ้นตัวเนี้ยเอาขึ้นขึ้นตัวเนาะมีสีเขียวมาเนาะ
มันมือกูปิดไป
เออ
มันขับเส้นอย่างเลย
ดูจากตาก็รู้นะครับผมว่าทีมชนะนะฮะเอ๊ะมา
อ่า เฮ้ยแต่ผมก็มีสิทธิ์ไปชิงอีกอ่ะ
มาแบบนะ
เออ
ไปเดี๋ยวถึงกับตัวเนาะ
พร้อมยังคนแพ้ซุ่มฉีแพ้ความไป
กูอยู่ทางนี้ดอกทางนี้คนชนะอะไรวะ
เอามือทางนี้ดิเอาเปลี่ยนกอง โอ้
ได้
ตัวกองนี้ไป
คือเม็ดหน่อย
เอามึงจะอยู่ทางนี้วะแมนจี
เกี่ยวยังกันวะ
มึงจะอยู่ทางนี้แหมเขาก็ไม่ใจกี่มึงอยู่ทางนั้นนะเนาะ
อ่าอยู่ทางนั้น
เออแล้ววันนี้จะอยู่ทางนี้เออได้อยู่
เออ เราเราได้เปลี่ยนกอง
เออ
โอ้กองนั้นมันดี
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เดี๋ยวรอบนี้ผมดีใจแบบว่าขัดทีละนิดๆหน่อยๆไม่ได้ฝ่าพอฝ่าเมื่อมันล้นมันเกลี่ยนอื่นใจ
เออ
นี่คือสูตรผม
ตัวมีสูตรยังบ่
บ่มี
เออโอ้เนี่ย
หนึ่งเกมที่
อ่า
โอ้ยฟองเอ้ย
เกมที่สองนะครับผมคนแพ้ชิงกับคนแพ้นะครับผมก็คือถ้าใครแพ้รอบนี้ก็โดนเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าผู้ใดชนะรอบนี้ก็ถึงอยู่ที่มาถึงง่ายเดียวขึ้นอยู่กับผู้ชนะคือเรา หนึ่ง
ว่าเดียวละ
สองเริ่ม ไปแล้วครับผมไปแล้วครับลากเอาสีม่วงก่อนนะครับผมตัวสีเขียวเหมือนเขา โตเล่นมากเดิม ไปแล้วโตยิ้มย่างเดียว
เรียนน้ำเรียนน้ำเรียน
โตยิ้ม ยิ้มย่างเดียว เอาแล้วครับสีเขียวมากูว่าสีเขียวชนะเรากูว่าดิแต่ว่าอันนี้กับสีเขียวกับอะไรได้ล่ำ
เฮ้ยบัวหรอก ฮะ
สีเขียวนี่กับอะไรคือคือกัน
มาตามแล้ว
ป้าเร็วเร็วตัวเร็วเร็วตัวเร็วเร็วกว่านั้นล่ำเร็วกว่านั้นล่ำเฮ้ย
เฮ้ย
สิบสามวิแล้วเหลือสิบสามวิเหลือสิบสามวิ เหลือสิบสามวิ เจ็ด
อุ้ย
หก
อุ้ย
ห้า
อุ้ย
สี่ สองหนึ่งศูนย์หมดเวลาหมดเวลา
เฮ้ย มามาท่านมามาท่าน
หมดเวลาแล้ว หมดเวลา
เฮ้ย
หมดเวลา
มามาท่านมามาท่าน
หมดเวลา
เฮ้ย
หมดเวลา
มามาท่านมามาท่าน
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
นำนำนำก่อนนำก่อน
นำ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเครอบนี้เราชนะนะครับผม โอเคครับผมเกมนี้นะครับผมไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีการวันนี้ตายไปเลย
ยังอ่ะ
ถือโกงสองดอก ครับผมรอบชิงชนะเลิศนะครับผมก็คือพวกผมจะจับเวลาแล้วแบ่งออกเป็นกองนะครับผมแต่ตอนที่แบ่งออกต้องปิดตา
ได้แบ่งออกให้มันได้สามกองอ่ะ
แมนครับผมแล้วก็เขาก็ต้องมาเลือกว่าสีใดลายแล้วก็พยายามแยกออกนะครับผมให้ภายในสี่สิบวินี่มันมีอุปสรรคขึ้นมากก็คือปิดตาแล้วก็เปิดตาออกมาเลือกนะครับผมมาครับ
คิวโอเค เดี๋ยวข้าให้ อ่า
โอเค มา
หนึ่งพร้อมนะครับพร้อมพร้อมหนึ่งสองสาม อ่า โอ้
เอาเอา
กันกันกัน อันนี้มันตั้งใจโกงเลย
แพ้เลยโอ้ เราจริง
ไม่ได้โกง
ว้าตั้งกันนี่กาโกงไว้กูจะโกงมันขึ้นเหรอ
นะครับผมรอบนี้นะครับจะมีการปิดตานะครับผมจะให้ทุกคนผู้แข่งขันค้าเข้ามาให้มันได้สามกองแล้วทีนี้พอได้สามกองแล้วก็มาเปิดตานะครับแล้วก็มาเลือกกองที่จะเข้าไปรอบชิงว่าสีไหนสีไหนก็กัน
เออ
โอเคเอาพร้อม
พร้อม
เริ่ม
อย่าจะถือว่าถือนะอาจารย์ศีล ห้องกูวะเนี่ย โอ้ จูยังขี่โกงกูเด้ออาจารย์
ไม่ได้จำไปเนี่ยพี่บอกน้ำเหมือนสัวอะไรอย่าง
กูว่า
จับไปเลยตุ้ยจับไปเลยมึงรู้จักสีไปแล้วมึงซ่าเอาเที่ยวได้ตอนนี้
ดีแล้วซิวดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วซิว
จุใส่วะกูยายไปเลยกูตอนนี้
มึงอะ
ตุ้ยเศร้าเหลี่ยมแล้วตุ้ย เหมือนไม่ได้หรอกมึงมึงของมึงกับของมึงเที่ยวเด้อ
เฮ้ยแม่กองมันชัดเจนนะ
เออบางทีแม่งกวางชัดเจนเที่ยว
เออ เออ
เออ
บังตุ้ย
บางทีแม่งกวางชัดเจนด้วย
ตุ้ยแม่กองแค่
เพราะท่านกูเพราะท่านกูรวบของกวางง่ายเหมือนนะ
กูยังใส่กูยังไม่รู้เลยนี่
มึงกำ
เวลาเหมือนไป
อ้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บางทีแม่งกวางชัดเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงได้จับไม่ได้หมดเลย
ไม่ได้จับ เอาเดี๋ยวนับถอยหลัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สิบ เก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
ถ้าบักตุ้ยแม่แยกกล่องไว้กูรวบได้เหมือนนะกล่องไงอ่ะ
หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
ยกมือครับว่าเปิดตา
ตอนนี้นะครับตุ้ยได้เยอะกองมากเลยครับตุ้ยได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดพี่ตุ้ยได้สิบเอ็ดกองพี่ติวได้สามกองอ่ะให้เลือกเข้าไป บอกติวเลือกกองไหนเอา อ่ะติวเลือกกองนี่
กูเลือกกองนี่
อ่ะฮะ
กูเลือกกองนี่
ไม่ได้ไอ้มึงเก็บไปได้เบิร์ดมึงเอากองไหนเอาติวนับมึงเดี๋ยวสีไหน
ดูดูสีเหลืองไรตุ้ย
เอาสิ ที่เลี้ยงได้กูกองนี่
อ่ะตุ้ยกองนี้วะ โอเคเดี๋ยวกู เฮ้ย หนึ่ง สอง
โอ้ยเสียนกับมันเราโดนมาแล้วดอก
สองแล้วเด้อ สามนี่แหละ
สิบสี่โอ้สิบสี่
กลางกลาง ฮะ แม่มึงเอ้ยท่านไอ้เบิร์ดมึงนับได้สิบสี่แล้ว ครูติวได้ยี่สิบหกพี่ตุ้ยได้สี่ แต่ว่าครูติวชนะรอบชิงชนะเลิศ
งาน
แต่ว่าไอ้ตุ้ย
แค่
แพ้แต่ว่ากันยังดูได้ที่สองอยู่
ถึงต้องโทษ เออ
โอเคครับผมผมไม่ได้โง่นะครับ
วันนี้ไม่ยีโกงครับ
จบปอตียังไงวะอีสานเข้ามาลงโทษกันเลยดีกว่า
เสยเรียกเสย
แม่มึงเอออันนี้เบาเลย
เออ
เอา เขาดังกู
หัวพอมึงที
เอาเที่ยวมาตบเที่ยว
เดี๋ยวมันต่อมึง
มาตบ เอาไป
ครับผมน้อมรับครับ น้อมรับที่ดีเอาก่อนอ่านคำโทษกลางๆมันกลางๆ
มันต่อแล้วต่อแล้วอยู่อย่าเสย อย่าเสย อย่าเสย
บักติง
มันเอา
มึง ไม่ได้มือประกาศนี่ เอามันหมดตะเกียบแล้วไหม
เขาไม่ได้ฟันเลย
เราชิงเราแบบกูแยกสีเขียวให้มึงเนี่ย
ใครขี้โกงอ่ะ
กูแยกสีเขียวใส่มึง กูแยก แยก
บัก บักจี้อะไรวะ
กูซอยมึงเที่ยว
บักจี้มีบักกองมาแล้วด่ามึง
มันด่ามันบอกว่า
โอ้ยเหลือเหลือ
โอ้ตัวเป็นที่จะถ่ายแล้ว
เอ้าก็คือนั่นเนี่ย
คืออย่าง
ยังก็นังยังบ่ เดี๋ยวที่ฝากเลย
ไอ้นั่นเนี่ยหนังงอกกุ่น เกมของผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมขอให้ติดตามพวกผมไปจนแก่เฒ่าเป็นปู่ย่าตายายนะครับผม
I think that we've all had enough, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.